อ่าสวัสดีครับผม ตัวนี้เป็นทรงกำคอนะครับ จับขวา เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ งานไม้มะริดทั้งลำนะครับ ติดศูนย์เล็งไกล็อกบนนะครับ เซฟดันข้างซ้ายขวา กำคอแบบมีร่องนิ้วนะครับ ทรงนิ้วแบบแบบมีแบบมีร่องนิ้วนะครับ จับขวา ปีกห้าสิบนะครับ ชักเจ็ดสิบ แถบซ้ายลายค่อนข้างจัดนะครับ เหมือนเขาเรียกว่าติดลายก้างปลานะครับ จี๊ดจ๊าดมากครับ เดี๋ยวทดสอบไปดูที่สิบเมตร ใส่เข้าไปแล้วก็กระชากเดินหน้า อันนี้น่าจะ พี อี สี่ นะครับ สีเขียว ยกสายแล้วก็ปล่อยลูกดอกไหลนะครับ แค่นี้ครับ ใส่ง่ายๆ อืมอันนี้ไม่ได้ขึ้น safe นะครับ safe ก็ดัน แบบนี้ กด safe ก็นี่นะครับ โอ้ยโดนเลย วันนี้ลองลองฉลากเขียว เล็งที่ฉลากจะไปทางไหนไม่รู้ เข้าตรงไหนเนี่ย โอ้ยแน่นอน กลางฉลากครับ อืม ขอบคุณครับ